ออกงานเวทีใหญ่แต่ติดเล่นเกิน ออมกรณ์นภัสงานเข้าแล้ว ถูกติง ออกงานใหญ่แต่ติดเล่น สำหรับงานประกาศรางวัลอย่าง Entertain Awards สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ที่กำลังเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลอย่างมาก กับซีนที่สาวออมกรณ์นภัสได้รับหน้าที่เป็นผู้ประกาศรางวัล แต่กลับกลายเป็นประเด็นดราม่าค่ะ เรียกได้ว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเพียบ เพราะในระหว่างประกาศค่ะ ออมนั้นแสดงท่าทีขำขัน แลบลิ้น รวมถึงมีการหยอกเล่นกับแฟนคลับ จนหลายคนค่ะมองว่าดูว่าไม่จริงจัง และเป็นพฤติการที่ไม่ให้เกียรติผู้ที่ได้รับรางวัลเท่าที่ควร งานนี้ทำให้คอมเมนต์ค่ะเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ แตกออกเป็นสองฝ่าย อาทิเช่น ใครจ้างมาเนี่ย เสียอารมณ์สุดๆ ถ้าใครบอกว่าตื่นเต้นหรือว่ายังเด็กไป อยากให้ย้อนไปดูน้องยอด น้องแม็ก เมลิก จากละครทองเนื้อเก้า ประกาศรางวัลนาฏราชสมัยปี สองพันสิบสี่ ไอวันลูกแม่ลำยองมืออาชีพสุดๆ อาจจะมีติดขัดบ้าง ยังไร้เดียงสาแบบแท้ๆ แต่เตรียมตัวมาดีและมีมารยาท ออกงานมาเป็นร้อยงานแล้วไม่น่าตื่นเต้นแล้วหรอมั้ง จริตตื่นเต้นแบบซ้อมมาแล้วว่าจะทำแบบนี้ แต่ก็มีคอมเมนต์บางส่วนค่ะ เข้ามาชื่นชมแล้วก็ปกป้องสาวออม บอกว่าน้องยังเด็กและคงตื่นเต้นมากนั่นเองล่ะค่ะ